อ่ะน้องน้องนก
หอม
เออน้องหอมเฮ้ยเห็นป่ะครับแม่ค้าน่ารักอยู่
เอาอายเลย
บ่ได้บ่ได้เปิดซ้ำเปิดอยู่บ่
แล้วเปิดกันสีแดงเยอะเลยบอก
เออไปไส
ว้าว
นาอยู่ไส
นกกาวะ
เออ
ว้าวเราเห็นกล่องไปได้เข้าได้หลายเด้อนี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ผมกลับมากับไอ้ฮิปที่เก่ากับบรรยากาศตอนเช้าๆครับแปดโมงเช้าครับทุกคนครับตอนนี้เข้ากะเดินทางจากเมืองยมราชไปเมืองอ่ามหาไซครับทุกคนครับเดี๋ยวเข้ากับสภาพไปเบิ่งหมู่บ้านชนบทกันอีกตามเคยครับทุกคนครับเดี๋ยวกับเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิถีเบิ่งเรื่องเล่าระหว่างทางไปนำกันครับทุกคนครับเอากะเดินทางยาวๆไปครับวันนี้ครับ
เซฟสองคนยังบ่มีเซฟสองคน
เปิดแล้ววะเฟอร์ไหมสองถ้วยเอาเฟอร์สองถ้วยนะครับทุกคนครับก็ก่อนที่จะเดินทางครับบรรยากาศตอนเช้าฝนตกครับน้ำเต็มทงเลยก่อนจะเดินทางก็แวะกินเฟอก่อนครับแวะกินเฟอกับสองสาวสวยครับทุกคนครับสองสาวสวยเมืองยมราช ส่วนกินเฟอยิ้มได้ไหมค่ะต้องยิ้มไหน
เขาเจ็บตา
เจ็บตาเฟอแซ่บที่สุดในเมืองยมราชกับห้านนี่นะครับทุกคนครับอยู่เขาห้องบ้านได้ไหมฮิป
อ่าคนแคน
พ้นแพงบ่
คนแคน
พ้นแค้นเนาะบ้านพ้นแค้นครับทุกคนครับออกก่อนถ้าออกมาจากท่าแขกก่อนสิเขายมราชกับอยู่ขวามือก่อนจะฮอดวิวเทิร์นครับถ้าออกมาจากยมราชก็เลยวิวเทิร์นมาเข้าบ้านพ้นแค้นครับก็จะเห็นนี่แหละครับห่านเฟอแซ่บที่สุดในเมืองยมราชแขวงคำม่วนสปลาวกับสองสาวสุดแซ่บ เฮ็ดสองคนนี่บ่โอ้คือดีแต่เจ้ามันคักเลยเนาะ
ได้ได้เนาะ
ขายเบิ่งคักๆโลดครับทุกคนครับแม่ค้าไปอันนี้เบิ่งบุญบั้งไฟมาเจ็บตาว่าซั่น <laughs> เจ็บตา
คนหลายอยู่บ่ กะระบบลิ้นเขาก็ตลกอยู่บ่ลงขี้ตมมีหยังอยู่บ่แห่เฮ็ดเซิงเสือละหางมี
แม่น
แสดงว่าเจ้าลงขี้ตมนำเขาเด้นี่
บ่บ่
อ่า
เขาลงคลิปเขาเที่ยวบ่ได้ไปเบิ่งเขาลงคลิปตก
ว่า อืมไปเบอร์สองนี่นะ ว่า ซื้อหยังแม่ค้าฮะ
อันนี้ซื้อหอมอันนี้ซื้อนก
หอมซื้อนก น้องหอมกับน้องนกเนาะ
มั่วอะไรเป็นแก่ตรงนั้น
นั่นแหละตัวบุญของไพ่กับตัวนั้นแหละ
อืม
ชอบพบ
ไว้โทรศัพท์นี่ย้อน
เจ้าคือเฮ็ดเป็นวะ
ฮะ
เจ้าคือเฮ็ดเป็น
อ่ะขายคู่มือเนาะ
บ่ ขายโดนแล้วบ่หั่น
โดย
อืม
ตื่นแล้ว
เอาขายปีได้จักปีแล้ว
สองปีสามปีแล้ว
เอ้าข้อยคือบ่รู้จักวะไอ้หิบ เจ้าคือบ่บอกข้อยแต่โดนพู้น ข้อยขับกายอยู่เดะ กายไปกายมาอยู่
บ้านเฮานี่บ่เห็นมันมีผาหลายที่มันขึ้นผาเนี่ย อ่า
อ่ะ น้อง น้องนก
แม่น
หอม
เออน้องหอมเออ มาแต่บุญบั้งไฟครับเบิ่งหน้าตาแม่ค้าแต่ละคนคือทรงเมื่อยๆนี่ล่ะ
เมื่อย
<laughs> บ่
บุญบั้งไฟเดือนหก
บ่แม่นได้เมื่อยเฮ็ดเวียกเดะเมื่อย
เมื่อยเต้น
เมื่อยเต้นเมื่อยเลาะเมื่อยเหล้าเมื่อยเบียร์
แม่น เมื่อยหลาย
<laughs> เออ เห็นบ่ครับแม่ค้าน่ารักอยู่
เอาอายเลย
<laughs> นี่ครับ เฟอสองสาวครับ
อันน่ะ first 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 สาวหอม
สาวหอมกับสาวนก
เออเสื้อสาวหอม
อืม ชิมเบิ่งดูชิมท่านผู้ชมเบิ่งดู
เอ้ยเส้นก่อน
เฝอถ้วยใหญ่สาวหอมกับสาวนกเป็นจั่งใด หอมมาก่อนหอมมาก่อนมันหอมอีหลีบ่ อืม
หอมคน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมสิลองชิมเบิ่งเป็นแนวใด เพิ่นว่าเพิ่นขายมาหลายปีแล้ว มื้อนี้หน้าตาก็อยากนั่นจักหน่อยเมื่อยๆเพลียๆจักหน่อยครับแม่ค้า เฮ็ดเวียกหลาย
เพิ่นไปอัน
แบกแบกบั้งไฟหลาย
อันนะ ไปเชียร์อันไม่อย่างว่าอันเขาเอิ้นว่าบุญบั้งไฟเดือนหก
อืมเดี๋ยวการเดี๋ยวการเดี๋ยวการ อืมเป็นเป็นเป็น ถือว่า เป็นวัยรุ่นที่ เฮ็ดกับข้าวเป็น
เล็กก็อยู่เนี่ยค่ะแม่
ลูกผัวเจ้าคือดีใจเนาะ ลูกผัวเจ้าคือดีใจเนาะวะ
ดีใจ
ดีใจแล้วหูจักเฮ็ดเวียกเนาะ
ยังพอได้ผัวคน
หืม
เปิดมันแล้ว
โสดอีหลี
อ้าว
ป๊าดทุกๆคนครับ เฮาก็เห็นเปิดร้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็นึกว่า มีลูกมีผัว น้องหอมกับน้องนกโสดเบิดสองครับเพิ่นว่า อืมสุดยอดเลย น่าสนใจ ทั้งในเพจทั้งใน YouTube
อืมได้
ตามหาของแพ้วให้แน่ครับ
ตายแล้วมันมีของไปตอนเรา
ไปไสแล้วว่าสิมากินน้ำก็ได้
น้องก็กินหลายแล้ววะ
อิ่มแล้ว ได้หยังกิน
เนี่ยมะเขือ
ป๊าดเบิ่งให้เบิ่งเนี่ย ป๊าดสาวลาวครับคนงามกินเนียงบักเขือว่าซั่นกับข้าวก็แล้วเช้า
ว่าลาบแบ้ลาบแบ้
สมพอเด้อเพิ่นหุ่นดีเนาะ ป๊าดอันนี้บัดกินแต่หมูแต่ไก่แต่เป็ดไปซั่นเนาะ <laughs> อืมอันนี้เป็นน้องนะครับทุกคนครับอายุยี่สิบเอ็ดปีอันนั้นเป็น น้องหอมเนี่ยเป็นเอื้อยเออน้องก็เอื้อยครับทุกคนครับ สาวสวยเบิดสองคนอันนี้บ่กินมันบ่นี่ กินไผกินมัน กินบ่เป็นหรือบ่กินซื่อๆ
กินเป็น
บ่ยาก
กินเป็นแต่บ้านกิน
บ่ ยากเนาะ
เอา บ่กินดอกเอาไปเก็บไอ้กินบ่เป็น อ้ายใหญ่มากเนี่ยอ้ายกินมะเขือเป็นตอนอายุยี่สิบปีได้ ยี่สิบปีจังกินเป็น
เก็บ
เสื้อสนุกไปว่าแล่นรถจนว่า เอารถนี้บ่ไปวาน
บอก
โอ้ขี่รถนี้ไปสิเมามันก็บ่ม่วนแล้วเมาก็นอนรถใหญ่
มันมันมันแดดมันแดดทนวัน
ไปมาใส่
หดมวน
ประมาณนี้
เออเขตนี้
ดีมากคู่ มักคู่ที่
มา
มากเขาคนนะเขาลงเดียวกูมัก
กับเผย อันยังกี้กับเป็นทอมนี่
อืม
กับอีนี่
วันนั้น
กูเก่ง เนาะ กูเก่ง
<laughs> ว่ะ คุณว่าคนเดียวหมดตุกหนึ่ง <laughs> อ๋อ ที่จริงเขานอนเลยนะ ที่แบบ
ไปนะ
แซ่บขนาดแซ่บบ่อยากลุกเลยครับทุกๆคนครับ แต่เพิ่นบอกว่าผมถามว่า เฟอกับคนอะไรหอมกว่ากันเพิ่นบอกว่าคนมัน
ไปหรอก
เฮ้ยไปเท่าไหร่อิ่มแล้วเด้
สี่สิบแปดพัน
สี่สิบแปด สี่สิบแปดเป็นจักบาทปะ เป็นแปดสิบเก้าสิบบาทเกือบร้อยบาทเนาะเขาเป็นเงินบาท
ขอบใจเด้อ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ไอ้สกอร์ ขอบใจเด้อ
ใช่แล้วน้องนกยิ้มให้ได้ว่า เจ็บตาครับเดี๋ยวเจ็บตา ถือผู้บ่าวตีคุ้มตาเมื่อวาน
ขอบใจเด้อ
เที่ยวเที่ยวบุญบั้งไฟกับผู้บ่าวอีกผู้หนึงกันบ่ไปพ้อกันมันบ่เขาตีคุ้มตาเอามันบ่ เออไปบ๊ายบาย
เด้อขอบใจหลายๆ
ใจใจ
ขอบใจเด้อ
ไปครับทุกคนครับเดินทางต่อเกือบลืมโทรศัพท์
ว้าวได้บูรหัส
เกือบลืมโทรศัพท์